Okay. Yeah.
ครับเดี๋ยวนะครับนะดู ภาพคุณครูนิดหนึ่งรู้สึกว่าภาพจะ ใหญ่ ไปนิดหนึ่ง โอเคครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยทีนี้ภาพ ชัดแล้ว หน้าที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับนะ เลื่อนไม่ไปซะอีกต่างหาก คำสั่งข้อ B นะครับผมก็บอกว่า look at the picture นะครับให้ดูในรูปภาพข้างล่างนี้ and ให้ write the question แล้วก็ให้เขียนคำถามขึ้นมา then และแล้วให้ use the verbs ให้ใช้คำกริยา ที่ให้ไว้นี่นะครับนะ in the list ด้านล่างนี้เพื่อ answer them เพื่อตอบคำถามเหล่านั้นให้ตั้งคำถามแล้วก็เอาคำกริยานี้ไปทำคำตอบ ดูตามภาพนะครับอเล็กซ์กับอลิเซียนะครับกำลังฟังดนตรีนะครับนะก็ใช้คำว่า listen to music ส่วนจอห์นและแคลรี่นะครับกำลังดูทีวีก็ใช้ watching ที วี นะครับ watch ที วี ส่วนแจ็คนั้นอ่านหนังสือก็หลับไปนะครับ แล้วก็มีแกนนะครับนะกำลังอ่านหนังสืออ่านวารสารนะครับอ่านแมกกาซีน ดังนั้นในตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าเขาให้คำว่าแจ็ค แล้วก็ว่า watch ที วี ในตัวอย่างเขาก็เลยแต่งมาเป็นประโยคให้ว่า is Jack watching ที วี แจ็คกำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่าตอบว่า no he isn't เขาไม่ได้ดูทีวีนะครับ he is sleeping เขากำลังนอนหลับ ดังนั้นเรามาดูข้อที่สองกันนะครับเขาให้คำ กริยามาว่าอ่าเขาให้ คำมาว่า John and Kelly นะครับ แล้วก็ eat เราก็มาตั้งคำถามเป็น are นะครับนะเพราะว่า John and Kelly นั้นเป็นพหูพจน์นะครับ Are John and Kelly eating นะครับ John และ Kelly นั้นกำลังกินนะครับกินอะไรนี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับสามท่านอาจจะมาดึกนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม John and Kelly นะครับ eating นะครับไม่ต้องใส่กรรมก็ได้นะครับว่ากินอะไรแต่ถามว่า John และ Kelly กำลังรับประทาน อยู่หรือเปล่านะครับตอบว่า no they are not นะครับ เขาไม่ได้กำลังรับประทานอะไรเลย They are watching ที วี พวกเขากำลังดูทีวีอยู่ เอาตามภาพนะครับนะแล้วแล้วใช้คำว่า watch ซึ่งเขาให้กำหนดให้ใช้คำกริยาเหล่านี้นะครับนะห้ามไปใช้คำกริยาอย่างอื่น ข้อที่สองนะข้อที่สามนะครับผม Alicia and Alex เราก็ใช้คำว่า are เช่นเคยนะครับ เพราะเขาให้แต่งเป็น present continuous tense นะครับ ก็คือประธานบวก is am are บวก verb ing ก็เป็น are Alicia and Alex doing their homework นะครับ แปลว่าอลิเซียและอเล็กซ์กำลังทำการบ้านของพวกเขาใช่หรือไม่ homework นะครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ดังนั้นห้ามใส่ s นะครับคำตอบก็คือ no they aren't นะครับ พวกเขาไม่ได้กำลังทำการบ้านนะครับ They are listening to music พวกเขากำลังฟังดนตรี ก็ดูตามภาพนะครับนะทั้งสองคนนี้กำลังฟังดนตรี เพราะเขาให้ใช้คำกริยาตัวนี้ครับ ไปข้อที่สี่ครับผม Is Megan playing video game นะครับ Megan กำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ใช่หรือไม่นะครับ ตอบ no she isn't นะครับ เขาไม่ได้เล่นวิดีโอเกม She is reading a magazine นะครับ เขากำลังอ่านวารสารเอกสารอยู่นะครับ ก็ให้ใช้คำว่า read a magazine นะครับ ตามภาพนี้มีแกน เหลือข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือ it rain outside ก็เราแต่งเป็นประโยคเป็น is it raining outside ด้านนอกนั้นฝนกำลังตกหรือเปล่า ก็ตอบว่า no it isn't นะครับ ฝนไม่ได้ตกนะครับ It is snowing หิมะกำลังตกนะครับ ไม่ใช่ฝนตก ก็เขาบังคับให้ใช้คำว่า snow นะครับ โอเคไหมครับนะคุณครูเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนภาษาไทยให้แต่แปลสดๆให้แล้วนะครับ ดังนั้นลูกๆนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เก่งก็ลองฟังหลายๆรอบนะครับ แล้วก็จะจำได้ ต่อไปมาดูบทสนทนาครับผม บทสนทนาระหว่างเฮเลนกับอเล็กซ์ เฮเลนบอกว่า Hi Alex สวัสดีอเล็กซ์เพื่อนรัก It is Helen คุณครูก็แปลกใจเหมือนกันนะครับนะว่าทำไมก็ใช้ it is ก็ไม่ใช้คำว่า I am ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านผู้รู้ที่สอนหนังสือเล่มนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขียนคอมเมนต์แนะนำกระผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพราะกับผมไม่เคยสอนหนังสือเล่มนี้นะครับนะสวัสดีอเล็กซ์เพื่อนรักนะครับ ฉันเฮเลนนะครับนะตรงนี้ถ้า I am Helen นี่โอเคเลยนะครับนะ แต่หนังสือเขาเขียนมาอย่างนี้ก็แปลว่าฉันคือเฮเลนนะครับ อย่าไปแปลว่ามันคือเฮเลนนะครับผม ฉันคือเฮเลน How are you doing นะครับ แปลว่าสบายดีไหมเพื่อน อเล็กซ์ก็เลยตอบว่า โอ้ hi โอ้ สวัสดีนะครับ I'm fine เนอะฉันสบายดี Are you having fun แล้วเธอล่ะ สนุกสนานหรือเปล่า มีความสุขไหม มีความสนุกสนานไหม เฮเลนก็บอกว่า oh yes ในที่นี่หมายถึงว่าเฮเลนกำลังไปเที่ยวนะครับนะและอเล็กซ์ก็ทราบดีว่าไปเที่ยว ก็เลยถามว่า are you having fun ไปเที่ยวนั้นสนุกหรือเปล่า เฮเลนก็เลยอุทานขึ้นมา oh yes สนุกค่ะเพื่อน Benidorm is great ก็คือไปเที่ยวที่เบนิโรมนะครับนะ ที่เบนิโรมที่นี่นะสุดยอดมาก ๆ เลย อเล็กซ์ก็เลยพูดต่อว่า what is the weather like นะครับ ตรงนี้เราต้องอ่านเป็น what's นะครับ อย่าอ่านเป็น what is นะครับ เพราะเขาใช้ตัวย่อ What's the weather like สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง เฮเลนก็บอกว่า the weather's great สภาพอากาศก็สุดยอดเหมือนกัน It's hot and sunny คำว่าสุดยอดในที่นี้ก็คืออากาศร้อนและถึงถึงร้อนจ้านะครับนะ sunny อเล็กซ์ก็เลยก็ถามไปว่า really จริงหรือ มันร้อนหรือที่นั่นเพราะ it is raining here เพราะที่นี่ฝนกำลังตกเลยเพื่อน What are you doing now นะครับคำนี้แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ต่างกันกับ how are you doing นะครับนะ ถ้า how are you doing นี่แปลว่าคุณสบายดีไหมนะครับนี่นะครับนะ how are you doing คุณสบายดีไหม แต่ถ้า what are you doing แปลว่าคุณกำลังทำอะไร นักเรียนดูให้ดีนะครับ ระหว่าง how กับ what เฮเลนก็เลยบอกว่า I'm relaxing on the beach right now ฉันกำลังพักผ่อนอยู่ที่ชายหาดค่ะเพื่อน Petra and Barry are jet ski are jet skiing นะครับ Petra และ Betty นั้นกำลังเล่นเจ็ตสกี and Peter is sailing และปีเตอร์ก็กำลังแล่นเรือใบ อธิบายละเอียดหมดเลย อเล็กซ์ก็เลยบอกว่า lucky you โชคดีเพื่อน I'm watching T V ฉันนั้นกำลังดูทีวีอยู่ เฮเลนก็บอกว่า well เป็นคำอุทานนะ โอ้เพื่อน I have to go now ฉันต้องไปตอนนี้แล้วล่ะ ก็คือต้องการที่จะวางสายโทรศัพท์แล้วนะครับนะ เขาคุยทางโทรศัพท์กันนะครับนะ คุณครูก็ลืมบอกไป อเล็กซ์ก็เลยบอกว่าโอเค โอเคเพื่อน enjoy yourself enjoy yourself เนี่ยแปลให้เต็มประโยคเลยว่าขอให้เที่ยวให้สนุกนะเพื่อน เฮเลนก็เลยบอกว่า thanks ขอบคุณมาก ๆ เพื่อน talk to you later แล้วค่อยคุยกันใหม่ภายหลังนะ อเล็กซ์ก็เลยว่าโอเค bye โอเค bye bye เพื่อน เรียนกับคุณครูพี่นันนะครับ เหมือนกับอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ในทาง YouTube นะครับนะ แต่ในทางเพจแฟนเพจก็ไม่สามารถเห็นตัวหนังสือนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลเมื่อกี้นะครับ แล้วโขกโขลกโขกด้วยหลักไวยากรณ์ จะพูดให้มันสัมพันธ์กันหน่อยนะครับนะ ลิ้นติดพันเลย ไปต่อเลยครับข้อที่สี่ก็บอกว่าให้ write the questions นะครับ ให้เขียนคำถาม then answer them แล้วก็ให้ตอบด้วย เขาให้มาว่า you กับ sunbath นะครับ แล้วเขาก็แต่งมาให้เป็นตัวอย่างนะครับว่า are you sunbathing นะครับ ขอให้ใช้ present continuous tense นะครับ คือประธานบวก is am are บวก verb ing แล้วก็ตอบ yes ก็ได้ตอบ no ก็ได้นะครับ ถ้าตอบ no ก็ no I am not นั่นคือตัวอย่าง ดังนั้นประโยคที่สองนะครับ ผมก็ให้ your friends listen to music right now คุณครูก็แต่งให้เป็น are your friends listening to music right now คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ แปลกันสดๆเลย นั่นก็คือแปลว่าเพื่อนของคุณกำลังฟังดนตรีอยู่ใช่หรือไม่ ให้นักเรียนสังเกตดูคำว่า your friend นะครับ เติม s นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆหลายคน ดังนั้นถ้าตอบ yes ก็ต้องให้ตอบ yes they are นะครับ เพราะหลายคนนั้นต้องแทนค่าด้วย they ส่วน no นะครับ ก็ต้องเป็น no they aren't นะครับ เดี๋ยวคุณครูทำเครื่องหมายทำสีให้ใหญ่ให้หนากว่านี้หน่อยนะครับนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น โอเคครับผมข้อที่สี่เขาให้ you ให้ do ให้ an exercise right now นะครับ เราก็แต่งเป็น are you doing an exercise right now นะครับ แปลว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ เขาถาม are you นะครับถามถามนักเรียนเองนะครับ ถ้า yes ก็ yes I am ถ้า no ก็ no I am not ข้อที่ห้าครับผมให้กับว่า your partner นะครับ take photo เราก็นำมาแต่งเป็น are your partner taking photos at the moment แปลว่าเพื่อนของคุณนั้นกำลังถ่ายภาพอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่ ให้นักเรียนสังเกตคำว่า partner นะครับ ซึ่งไม่เติม s นั่นก็หมายความว่าเป็นเอกพจน์ ดังนั้นถ้าเราตอบ yes นะครับผมอ่าตรงนี้ไม่ใช่ yes they are โทษทีนะครับนะ เพราะ partner เป็นเอกพจน์ ขออภัยด้วยครับคุณครูดูผิดดูเป็นพหูพจน์ ต้อง yes he หรือ she นะครับนะ เพราะเพื่อนของเราไม่แน่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าผู้ชายก็ yes he is นะครับ เพราะเป็นเอกพจน์ ถ้า no ก็เหมือนกันนะครับนะ no he หรือ she นะครับ แล้วแต่เพื่อนของเราผู้หญิงหรือผู้ชาย isn't นะครับนะอ่าเพราะว่า partner นั้นไม่ได้เติม s นะครับ เราต้องดูให้ละเอียดอย่างนี้นะครับนะ โอเคครับผมข้อที่ หก ครับผม is กับ snow now นะครับ ต้อง is it อ้าว is it แล้วคุณครูทำไว้เป็น is it แล้วนะครับนะ is it นะครับ Is it snowing now แปลว่าตอนนี้หิมะกำลังตกอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องตอบ yes it is กับ no it isn't แค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับ จบนะครับนะหน้าที่ ยี่สิบสาม ไปต่อหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.